สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส Channel ครับมื้อนี้ครับ วันที่ 12 มิถุนายน 2567 ครับผมเนาะมาตามเลขช่างคมให้ FC ทางช่องครับผม ยังพอแล้วไปพอนี่จะเลี้ยวไป
แล้วครับ
โอ้เห็นเร็วจะพอเนาะ
ครับ
เห็นเร็วมากครับผม ประมาณ2 เดือนมาพออยู่นี่
ร้อยเดือนเดือนกว่า
เดือนกว่า
ครับผม
อ๋อครับผมเจ้าของพ่อนี่
สามห้องสี่ห้องพัก
ฮะ
สี่
สี่ห้องป้าดสี่ห้อง แล้วค่าสร้างเท่าเดียวพอค่าสร้างจักแสนนี่ครับ
นะครับว่าให้ได้ถามเจ้าของบ้าน
ล่อช่างคมแป๊บหนึ่งครับผมเนาะนี่ครับผม รอช่างคมแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวเนาะสร้างเนาะไปไหนกันตาโดนแท้
ฮ้อนฮ้อนก็ปั่นอาบน้ำมาด้วย
แม่นบ่
เออฮ้อนครับ
ถามเนี่ยคุณเที่ยวมันบ่คุณเที่ยวเนี่ย
ฮะ
มันบ่
บ่มันหมดแล้ว
ฮะ
บ่มัน
บ่มัน
เออ
ก็ช่างคมมันบ่ช่างคม ถามเลยครับฮะ
บ่
บ่หมานครับ
มัน
ซื้อของดึงมาฝาก
ครับ ขอบคุณครับ
มันจะสร้างไฟ
มันจะสร้างไฟ
เออ
เอา
ได้20,000กว่า
เอามาใส่เหล็กสร้างไฟ
เมียเราถูก
เมียมันถือ
เออผมบ่ถูก
โอ้ยถือสู้งวดเนี่ยเพิ่น
งวดไหม
ฮะ
ถูกทุกงวด
สู้งวด
ถือทุกงวด
เออ
ปาด
เพิ่งปล่อยไปเมื่อกี้นี่
แม่นบ่
อืม
ของเพิ่นน่ะช่างไฟ
ครับ
อ๋อเอา
ของเมียเพิ่น
ของเมียเพิ่น
เอาอีกใบหนึ่งแม่
ร่วมกันเลย
เว้ยผมแต่ของข่อยก็เต็มกระดาษแล้ว
นี่เขียนหลายคู่ตัว
ว้าวเอาคู่เดียวอ่ะ
เอาคู่เดียวเลยเจ้าหลายคู่เออ
เอา คือว่าให้ไปหน่อยอีกเนี่ย
เออเจ้าหลายคู่คงสุดท้ายแล้ว
ดี
เอาบ่หลายครับผมเนาะให้ช่างคมเข็นรถครับผม
เอาไปสี่ตัว
ฮะ
เอาไปสี่ตัว
สี่คู่
ครับ
เอาคู่เดียวว่าเดี๋ยวบอก
คุยกัน
แหมมันสิบ่เต็มสูตร
มันจะมาเตรียมสูตรเนี่ย
มีตอนว่าคุยกับ
เนี่ยคือว่าเพิ่นสิคู่หมวดแท้เพิ่นบังไฟ
โอ้เพิ่นดีตัวบ้าน
แม่นบ่
มันดีไหม
เออ
อ๋อ
เพิ่นง่ายเฮี้ยนนะ
ถือคู่งวดดิคือหมานแต่เนาะเลขฟันบ่ช่างคมเลขเพิ่น
ครับ ฝันบวกกับไอ้ชุดธูป
อ๋อ
วางหนึ่งใส่บนล่างตัวของเพิ่น
คนดวงดีเนาะ
ครับ
ธรรมดาละคุณที่เราเขาบอกคุณที่เราถามเนี่ยของช่างคม
เขาตัวเลขวิ่งครับ
เขาเคยเรียกวิ่ง
ครับเห็นบ่ล่ะฮ้อน
บ่เป็นหยังเลขวิ่งงวดนี้ 4 กับ 5 เลขติด 901เด้อ
ครับ เป็นอย่างที่เบิดล่ะเอาเท่านี้บ่
ฮะ
เอาเท่านี้บ่
เอาธรรมดาเอาเถอะเราแต่สังคมเด้
นี่ เดี๋ยวเลขทางไฟใส่ให้น้ำ
เดี๋ยวทางไฟตัวใดคนนี่ถามมันก่อนผมอยู่ใส่
อยู่ในเฮียน
เห็นบ่เอา
เอาของผมก็ได้
โอเคโอเค เหล็กช่างไฟของครับผมเนาะ
ครับเอาเต็มสุดไปเลย
ฮะ
เอาผมเอาเต็มสุดไปเลย
ครับผม
มันก็เลขตัวเดียวกันนั่นแหละ
แม่นบ่
ครับ
เหล็กช่างไฟเด้
ครับ
คือไม่คนเราเหล็กช่างไฟถามเนี่ย
ทุกงวดนะ
ฮะ
สู้งวดเลย
ถือทุกวันเลยอะเหล็กช่างไฟนะ
ครับ งวด60กับ93ได้บนล่างงวดมึงนึงก็ได้42ครับ
60กับ90 บทล่างงวดที่แล้วก็ได้42กับ93บ่
ครับ ครับ
ป๊าด ขึ้นหมานที่แห้งแท้
เพิ่นจนได้ปลุกสารให้เลยตัว
แม่นบ่
ว้าวกี่สิบ
เอาเมียถึกหรือผัวถึกอยู่นี่
เนี่ย
เมียซื้อเมียถือเงินเมียบ่เป็นเงินผัว
บ่แม่นเงินผัว ผมไม่ซื้อเด้
<laughs> เออ
ผมไม่ซื้อ
แม่นบ่
ครับให้แต่เมียเพิ่นซื้อ
ให้เมียซื้อ
ครับเน้นที่4ขีดทิพ
แม่นบ่
ครับตัวมากอีหลีคือหลักศูนย์ของผม
วิ่ง4กับ5บนล่างเด่นที่
ครับ
4เลขติด
ครับ
901เต็มสูตรมี6คู่
4คู่นี่นะครับบ่เอาเต็ม
40 50 41 51
ครับผม
ครับ อ๋อถามแนวงวดนี้ฝันดีไปงวดนี้ ไกลมือเลยก่อนเลยเนี่ย
งวดนี้บ่ฝันไหมมิดเลย
บ่ฝัน
งวดที่แล้วฝันดีโพด มาแต่เลขวิทย์
แม่นบ่
<laughs>
<laughs> เอาบนเลขช่างไฟบ่เนี่ยเอา
เลขทางไฟกะ
ตัวใด
015
เลขช่างไฟ
ครับตัดเลนกับตัวเดียวกันนี่แหละ
0 015เขียนให้เพิ่นแน่หน่อยๆก็ได้เพิ่นนะเขียนได้หน่อยแต่มันนะ
0151 โอ้ยของผมก็มีเลข3ตัวมาลงให้อยู่ตัวลืม
เออลงทำเนี่ย
ทาย ได้851
ของช่างคม851บ่
ครับ นั่น
ของเลขช่างไฟ
ของสร้างไฟ เดี๋ยวเอามองนี้เนาะ
ครับผม เขียนช่างไฟทำเด้อเออช่างไฟหน่อยก็ได้บ่ยัง ช่างไฟถูกทุกงวดช่างไฟ
โอ้ย
คือหมานแท้015ตรงกันบัดนี้
นั่นเดียวก็จังว่าอยู่
1551นี่บ่
ครับเพิ่นสร้อยเด้
อ๋อ
เมียเพิ่นสร้อยเด้
ครับ ก็ไปกันมาเอาบ่
ครับ
01 15แล้วก็ 50อ๋อ
ครับ ครับ เมียเพิ่นสร้อยเบิด
ครับเอาเพิ่นมาใส่015ฟันมึงเด้
เพิ่นจุดถูกครับ
จุดธูปเอา
ครับ
อืม
งวดบางกรก็ได้4 6 4 4 2ตัวฟาด42มาสั่น หมู่ผมใส่แต่4
อ๋อ
6 4บาท
เออ
4 4พุ่น
<laughs> ออก42เจ็ด
เฮ้ ย หมูผมมา
เลขช่างไฟครับผมเนาะ
ครับ
ช่างคมว่าถูกทุกงวดเด้อครับผมเนาะนี่ครับ015ครับผมเลขช่างไฟครับ อันนี้ชุดสามตัวช่างคมบ่เนี่ย
ครับ
851ของช่างคมครับผม
อันนี้ของผม
ชุดสามตัวครับ นี่ครับ
อันนี้อีกสูตรหนึ่ง
แม่นบ่
คำนวณแล้วมันตรงกันหมู่นี้เลยเอามาลง
อ๋อก็คือว่านี่49กับ59 ตัวร่องตัวร่อง
เป็นตัวร่อง ครับผม
อย่าลืมเด้อช่างคม
สูตรจริงมีอยู่สี่
เก่ามาแห้งเนาะเขาบ้านทุกงวดเนาะเก่าเนาะ
ผมว่าสิพักผ่อนแล้วเก่างวดนี้
แม่นบ่
ครับมันมาสองงวดติดแล้วไหม
ไอ้วันนี้เด้อ
นี่ยังสิมาอีกอยู่บ่มาก็มา
วันนี้เด้อเก่ามาแห้งทุกงวดเลยแต่ว่าดังนี่หาเก่าดังทุกงวดเนาะ
ครับผม โอ้สูงวดครับ
ดังทุกงวดหาเก่า
5950
ครับผมแมน50จะดังทุกงวดจะ50นะ นี่ครับ
ครับ
เอาให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอครับผมเนาะ
ครับผม
หวยช่างคมครับเด่น4รอง5ครับเลขติด901ครับจับคู่ครับ40
ครับ
41 49 50 51 59ครับผมเนาะเน้นที่หลัก4บนช่างคม
ครับผม ครับ
เน้น40 41 49
ครับ
เลขช่างไฟครับผมเนาะถูกทุกงวดครับผมช่างคมของรันตีครับผมเนาะเม็ดเดียวครับ015ครับผมเม็ดเดียว015ชุด3ตัวของช่างคมครับ851เอ้าก็เด่น851ก็บ่เด่น841 เด่นคือั
ม นบ่มีตัวตรงอยู่นี่ไหม
งั้นบ่
ครับมันตรงตัวนี้
อ๋อ
เลขชุดคำนวณสามตัว
หุ้น3ตัวเนี่ย 851ครับผม
ครับ
นี่ครับเอาแคปหน้าจอครับผมเนาะ
ครับ
ขอบคุณเจ้าของครับผมครับ
ครับผม
สวัสดีครับเอาถามเนี่ยสั่งค่าแรงเนี่ยอยู่ค่าแรงอยู่นี่หลังนี่
ไอ้150,000
150,000
ครับ
ค่าแรง150,000
ของพี่น้องผม
สี่ห้อง คืออันนี้ห้องนี่ห้องห้าห้องนี่
ของพระครับ
ห้องพระตัวนี้อ๋อ
ที่จริง
พื้นที่แคบเฮ็ดได้แล้วห้องเนาะเรือมันขึ้นแขนเรือมันเสียผมมาเบิ่งที่แรก
ครับปันส่วนเขาให้มันแคบเขามีเหลือ
เฮ็ดสี่ห้องเลย
อันนี้ก็3 เมตรกว่าอันนี้ก็2 เมตรกว่า
เห็นบ่
ครับ
สี่ห้องติ
ครับผม
150,000ค่าสั่งก็คือ 150,000อ๋อตัวเบิดเป็นหลายแสนอยู่บ่เบิดนี่ล่มแล้ว
ครับ หลายหลายแสนเลย
แม่นบ่ แล้วเฮียนอันนั่นเด้ เฮียนของอัน ยายศรีจะเบิดเท่าใดค่าสั่งรวมเบิดน่ะ
200,000กว่าไปแล้วครับ
ค่าสั่งน่ะ
ครับผม
ป๋าหลังไงเนาะ
ครับ
อ๋อ เฮียนนั่น200,000กว่า มาครับผมโอเคครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผม
โอเคครับผมเนาะให้เจ้าคมกินเขาครับผมเที่ยงแล้วครับคลิปนี้การสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมเนาะ